สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีบอนด่างบอนป้ายสวยๆจ้าพิเศษพิเศษอยู่กับโปรปีใหม่ครับพี่ส่งฟรีส่งฟรีทุกต้นจ้าไม่ว่าจะกี่ต้นก็ส่งฟรีหนึ่งต้นก็ส่งฟรีครับผม มีเก็บเงินปลายทางเด้อเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะ รบกวนพี่ที่จะ add ไลน์มาพี่พี่ท่านที่ยังไม่เคยคุยกันเนาะที่จะ add ไลน์รบกวนโทรมาให้ผมเมมเบอร์นิดนึงนะพี่เพราะว่าเหมือนไลน์เขาปรับระบบใหม่เนาะถ้าทางฝั่งผมอ่ะไม่ add ไม่ add เบอร์พี่พี่ส่งข้อความอะไรมาส่งรูปมาผมจะไม่เห็นนะครับรบกวนโทรมาแจ้งก่อนนิดนึงเนาะฝั่งผมจะได้ เมมเบอร์ด้วยอ่า มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมจะสะดวกโอนหรือสะดวกปลายทางแล้วแต่พี่ๆเลือกเลยจ้าส่งฟรีส่งฟรีมาครับพี่บอนด่างบอนป้ายสวยๆครับผมเริ่มกันที่ อ่าต้นนี้มงกุฎดอกส้มครับพี่มงกุฎดอกส้มเนาะไม้ใหม่ของทางสวนเป็นไม้ด่างชมพู ส้มทองแบบนี้จ้ะพี่ใบนี้สวยแซ่บหน่อยนะครับพี่เป็นเป็นใบล่างเนาะเป็นใบล่าง <laughs> สวยแซ่บน้องตะกแตนเพิ่งมาเจอจับออกไปก็ต้นนี้เลยครับพี่ต้นนี้เลยนี่ มีฉลุความสวยงามไว้นิดนึงสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่มงกุฎดอกส้มเนาะมงกุฎดอกส้ม สวยๆเลยจ้ะสวยๆเลยนี่ กระถางอ่า ห้าจุดห้า นิ้วนะครับกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วมงกุฎดอกส้มสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้าไม้ด่างส้มทองสวยๆ ด้านนี้เจ้าสาวอ่าเป็นเจ้าสาวใหญ่นะครับพี่เจ้าสาวใหญ่เนาะไซส์แม่พันธุ์เลยนี่ ป้ายพื้นใบเขียว ตัดชมพูสวยๆจากกระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ยกให้ดูครับพี่ นี่ เจ้าสาวใหญ่ต้นนี้บิ๊กบึ้มเลยสวยมากไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ้าสาวใหญ่กระถางหกนิ้วแม่พันธุ์เขียวตัดชมพูสวยๆรอดใหม่มาแล้วครับพี่รอดใหม่สวยแน่นอนรอดใหม่เบ้อเร่อมาเลย เจ้าสาวใหญ่นะครับเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีจ้าด้านนี้ตับราศีกันหน่อยครับพี่บอนกาบนี่ใบใหม่ นี่เปิดหน้าแดงทองมาสวยๆฮับครึ่งเลยครับพี่ราศีเมษนะราศีเมษต้นนี้สวยจัด ต้นนี้สวยจัดราศีเมษกระถางหกนิ้วครับ กระถางหกนิ้วเนาะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีจ้าราศีเมษนี่บอนกาบ ใบใหม่เปิดหน้าทองมายังแจ่มเลยยังแจ่มเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูทาง ฟากฝั่งนู้นกันต่อนะมีนะก็ ด้านนี้ด้านนี้มีใบหอกใบหอกใบหอก ใบหอกสวยๆบินไปแล้วสองต้นนะพี่ช่วงนี้เขาว่าปีนี้ปีนี้กระแสใบหอกมาแรงนะพี่กระแสใบหอกมาแรงผมมีต้นนี้เป็นลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้เนาะ ใบหอกกระดูกม่วงกระดูกม่วงแล้วก็ด่างอ่า ขาวนะพี่ด่างขาวเหลืองทองเนาะใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเหลืองทองเลยพี่ดูขอบใบขอบใบกับกระดูก ด่างม่วงนะพี่ขอบใบกระดูกขอบใบกับกระดูกม่วงเนาะด่างเหลืองห้าครึ่งสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะใบหอก ลูกไม้ด่างใบหอกสวยๆกระถางห้านิ้วสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้า ใบหอกมาแรงครับพี่ใบหอกมาแรงปีนี้ต้องจัด ด้านนี้อ่ามณีเจ็ดแสง มณีเจ็ดแสงครับพี่ นี่ ไม้หน้าหวานด่างชมพู ตอนนี้น้องเจอหนาวเข้าไปนะพี่เจอหนาวเข้าไปออกเหลืองเลยนี่ออกเหลืองทองสวยมาเลยมณีเจ็ดแสงสามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางหกนิ้วหลอดใหม่เหลืองสวยมาเลยจ้ะ หลอดใหม่เหลืองสวยมาเลยมณีเจ็ดแสง สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้า ขาวชมพูเหลืองทองฮาร์ปครึ่ง สยามนฤมิตสยามนฤมิตนี่ กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับมีกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเนาะป้ายทึกป้ายสวยเลยด้านข้างจ้ะนี่ใบเบี้ยนะพี่ ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ทิ้งเลย สยามนฤมิตดาวค้างฟ้า หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้า หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีครับผมส่งฟรี ส่วนต้นนี้อันนี้ให้ชมก่อนนะไม่ให้ชมแล้วเป็น อ่ารักเอยรักเอยที่ผ่ามาจากหน้าแม่ปกติครับพี่ปกติรักเอยเขาจะเป็นทรงใบยาวเนาะอันนี้ผ่าแผงมาได้ใบหอกครับพี่ ผมเลยว่าเก็บไว้ทำก่อนว่าจะลองผ่าเช็คความนิ่งก่อนเนาะ เราจะได้รักเอยทรงใบใหม่กันเนอะรักเอยใบหอกรักเอยใบหอก ต้นนี้ เดี๋ยวผมจะเอาไปอัพลงแปดไปแล้วพี่เดี๋ยวลองผ่าดูเนาะเช็คความนิ่งถ้าได้ลูกมาเป็นใบหอกเหมือนแบบนี้แล้วสวยแจ่มเลยครับพี่ สวยแจ่มเลยรักเอย ราศีเมษไปแล้ว มาดูราศีมีนกันบ้างครับราศีมีนเนาะจับราศีสวยๆนี่ต้นนี้ราศีมีน ราศีมีนใบใหม่ล่าสุดครับ นี่แดงเปิดหน้าทองมาแจ่มๆอีกแล้ว นี่ สวยไม่แพ้ราศีเมษเลยนะพี่เนาะราศีมีนต้นนี้สี่ร้อยบาทส่งฟรีจากกระถางอ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ราศีมีนตับราศี สวยๆสี่ร้อยบาทส่งฟรีจ้าต้นนี้แถมนะครับพี่เนาะต้นนี้แถมเขียวๆนี่เลย <laughs> ลูกคนละแม่ลูกคนละแม่ฮันนะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีราศีมีนจ้าใบใหม่อย่างเด็ดใบใหม่อย่างเด็ด ไปครับเดี๋ยวเราไปอ่ะมีมีตัวนี้ปิ่นปทุมปิ่นปทุม ปิ่นปทุมครับพี่ปิ่นปทุมเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ขึ้นสักทีเลยไม่ได้ขึ้นสักทีโฉบไปโฉบมาปิ่นปทุมครับพี่เนี่ย นี่ป้ายสวยๆแบบนี้นะครับมีนะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ากระถาง อ่าห้าจุดห้านิ้วกระถางห้าจุดห้านิ้วด้านนี้เลยครับพี่นี่ปิ่นปทุมเนาะ นี่ เขียวตัดแดงป้ายกันสวยๆครับพี่ผมเอื้อมไม่ถึงผมผมเอากล้องเข้าไปแล้วกัน นี่ วางอยู่ตรงนี้ อยู่ด้วยกัน สวยๆครับพี่วางอยู่ด้วยกันเป็นดงสวยๆเลยสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับพี่ปิ่นปทุมอันนี้ลูกคนละแม่ครับพี่เดี๋ยวแหวกให้ดูอ่าแหวก <laughs> สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีปิ่นปทุมจ้า ไปครับทางด้านนี้ อ่า ตรงนี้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  มา ต้นนี้มณีนาคราชครับพี่มณีนาคราชต้นนี้ไม้แยกหน่อหน้าสวยๆเลยกระถางอ่า ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ห้าจุดห้า นิ้วมณีนาคราชไม้แยกหน่อไม้แยกหน่อสวยๆเลยต้นนี้สี่ร้อยบาทส่งฟรีจะพี่ไม้หน่อหน้าสวยตัวไวใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าด่างเหลืองทองจ้าเปิดหน้าด่างเหลืองทองเนาะนี่ ชมพูเหลืองทองสวยๆไม้หน่อครับพี่ตัวนี้เป็นไม้หน่อด้วยด่างสวยโตไว มณีนาคราชหน่อด้านข้างจ้ะต้นโต นี่สี่ร้อยบาทส่งฟรีเลยต้นนี้สวยครับผม ส่วนต้นนี้ เป็นไม้ใหม่ใบหอกนะพี่ใบหอกด่างม่วงตอนโตสวยมากนะพี่เนาะ นี่ตอนโตสวยมากเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูจ้ะชื่อว่าปิ่นมณีนะครับปิ่นมณีใบหอกสวยๆนี่ต้นนี้เก็บได้เก็บนะพี่โตมาสวยมากนี่ผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูเลยยังแจ่มบอกเลยกระถาง ห้าจุดห้า จ้ะปิ่นมณี ต้นนี้ อ่า สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีแล้วนะพี่สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะปิ่นมณี ใบหอกสวยๆ นี่ใบล่าสุดนะครับพี่ใบใหม่ นี่ ด่างเหลืองมาเลยสวยจ้าปิ่นมณีปิ่นมณี ด้านนี้ เพชรพระนครเด็ดๆอีกต้นไซส์ใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเพชรพระนคร สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้าหน้าด่างสวยๆเพชรพระนครเพชรพระนคร ต้นใหญ่ต้นใหญ่สามร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีครับผมเพชรพระนครนะครับ นี่เลย ใบเท่าฝ่ามือครับพี่ใบเท่าฝ่ามือด้านในนี่เดี๋ยว อึบเอื้อมก่อนอ่ะต้นนี้ราศีมีนนะพี่ที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่เนาะต้นนั้นเป็นหน้าดั้งเดิมนะครับหน้าด่างหน้าด่างชมพูเนาะอันนั้นหน้าดั้งเดิมต้นนี้คือราศีมีนหน้าแผงนะครับ หน้าแผงหน้าแผงเขาจะออกด่างขาวแล้วก็นี่เริ่มเปิดเหลืองทองแล้วพี่เนาะเริ่มเปิดเหลืองทองเม็ดชมพูมากระจายกระจายนี่เม็ดชมพูแดง ราศีมีนแผงสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว จะหน้าเดิมหรือหน้าแผงแล้วแต่ความชอบเลยนะพี่เนาะ นี่สวยทั้งคู่จ้ะ ราศี มีนหน้าแผงหน้าแผง จะคล้ายๆพวกมณีครับพี่เหมือนเหมือนมณีลำเพชรเนาะมณีลำเพชรก็จะมีหน้าดั่งเดิมหน้าแผงแล้วพี่เนาะแล้วแต่ความชอบจ้า ต้นนี้ศิลาศิลาอ่ะศิลาหุ้มทองหน่อยกันศิลาหุ้มทอง นี่ศิลาหุ้มทอง หน้าชมพูทองสวยๆครับพี่นี่ศิลาหุ้มทอง นี่หน้าสวยๆจ้ะ สามร้อยบาทส่งฟรีครับผมกระถางหกนิ้วศิลาหุ้มทอง หน้าชมพูทองเด้อแจมๆเลย ศิลาหุ้มทองสามร้อยบาทส่งฟรีส่งฟรีจ้า ด้านนี้กระถางหกนิ้วสีเลิกงามสีเลิกงาม นี่ป้ายเหลืองเขียวเหลืองชัดเจนนะพี่เนาะเดี๋ยวเม็ดสีที่ว่าเป็นเม็ดแดงๆครับพี่เขาจะกัดมาตอนโตเขาจะกัดมาตอนโตนะครับเม็ดแดงเนาะ เล็กๆขอให้ป้ายอย่างนี้ก่อนจ้ะให้ป้ายเขียวเหลืองแบบนี้ก่อนเนาะหลอดใหม่มาแล้ว สีเลิกงามกระถางหกนิ้วสี่ร้อยบาทส่งฟรีจ้ะ สี่ร้อยบาทส่งฟรีกระถางหกนิ้วล้นๆจ้า ลายสวยโตไวครับต้นนี้ครับพี่ จากเล็กๆนะเอามา up เอามา up จากอยู่กระถางสี่เอามา up ลงกระถางหกแป๊บเดียวพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลย เดี๋ยวเม็ดแดงมาตอนโตครับพี่ไม่นานไม่นานสวยแน่นอนสีเลือกงามเนาะ ขยับขยับมาตู้นี้กันหน่อยพี่ขยับขยับมาตู้นี้กันหน่อย ไม้ใหญ่เลยละกันไม้ใหญ่ต้นนี้กระถางแปดนิ้ว โวเคโนภูเขาไฟ สวยๆไหมครับพี่ภูเขาไฟสวยๆพร้อมเสิร์ฟจ้ะนี่ใบใหม่ล่าสุด แดงทองมาเลยแดงทองมาเลยครับพี่ใบเท่าฝ่ามือนะครับพี่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะ ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีก หน้าแดงทองมาเลยโวเคโนไซส์ใหญ่แม่พันธุ์จ้าหนึ่งพันบาทส่งฟรีครับผมกระถางแปดนะพี่กระถางแปดนะนี่ดู ฝ่ามือแตะให้ดูเนาะ จะได้เทียบไซส์ไม้ก็ต้นเดียวเต็มถาดครับพี่ต้นเดียวเต็มถาดแทบจะล้นถาดเลยหนึ่งพันบาทนี่โวเคโนใหญ่ครับพี่โวเคโนใหญ่แม่พันธุ์ สวยๆนี่เลย อ่ะส่วนต้นนี้สายพระเนตรสายพระเนตรไซส์ใหญ่แม่พันธุ์อันนี้คือกัดสีแล้วครับพี่อยู่ในกระถางหกนิ้วเนาะอันนี้คือน้องกัดหน้าแดงมาสวยแล้วนี่ ไม่ได้เขินไม่ได้อายนะพี่หน้าแดงแบบนี้เองนะ ห้าร้อยบาทจ้ะสายพระเนตรหลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่มาแล้ว นี่ยิ่งหลอดใหม่กลางมายิ่งแดงเลยพี่ยิ่งสวย อันนี้คือ ไซส์กัดสี กัดสีไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไม้อายุไม่ต่ำกว่าหกเดือนนะพี่ถ้าสายพระเนตรเลี้ยงมาไซส์นี้เนาะเกินนะพี่ ต้นเนี้ย อยู่ราวๆเก้าถึงสิบเดือนแล้วพี่เพราะว่า สายพระเนตรอ่ะหกเดือนห้าหกเดือนเพิ่งจะเริ่มกัดสีกัดเม็ดขาวๆนะพี่ยังไม่ออกแดงเนาะ นี่อันนี้คือแม่พันธุ์ อายุเกือบปีละ ห้าร้อยบาทส่งฟรีกระถางหกนิ้วจ้ะสายพระเนตรสวยๆ แล้วก็ด้านในมีเศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านหรือว่าอีกชื่อหนึ่งปราสาททองแต่ปราสาททองอ่ะเขาจะไม่ป้ายเขาจะไม่ป้ายเขาจะเรียกปราสาททอง นี่เขาต้องป้ายด่างแบบนี้นะพี่อันนี้คือเศรษฐีเงินล้าน นี่อันนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยผมแบ่งต้นในดีกว่าแบ่งต้นในดีกว่า นี่แบ่งต้นนี้ต้นเนี้ยสวยนี่ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีกระถางหกนิ้วครับพี่หลอดใหม่เท่านิ้วชี้ผมบอก <laughs> หลอดใหญ่มากเพราะว่าใบใหญ่นะพี่ผมนี่เห็นไหม ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกหลอดนี่คือแบบอ้วนตุ๊บออกมาเลย นี่หลอดสวยครับพี่ อ่ะเดี๋ยวมุมกว้างกันหน่อยมุมกว้างมุมเต็มกันหน่อยต้นเดียวเต็มถาดจากกระถางหกนิ้วเศรษฐีเงินล้านเจ็ดร้อยบาทส่งฟรีจ้าหน้าอย่างสวยไม้ไซส์ใหญ่นะพี่เนาะ ไม้ไซส์ใหญ่นี่ อย่าถามว่าเลี้ยงได้แบบนี้นานไหมนานครับพี่ <laughs> ต้องประคบประหงมกันนานเลยกว่าจะได้ทรงไม้สวยแบบนี้เนาะ นี่ เจ็ดร้อยบาทคุ้มจัดจ้ะบอกเลยว่าคุ้มจัดอ่ะด้านนี้อสงไขยเดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดตู้ตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าแดดร้อนมากครับพี่แล้วก็มีมีลมอัดมาเรื่อยๆนะช่วงนี้ เดี๋ยวน้องจะ อ่าคอพับ <laughs> อ่า เปิดมุมนี้กัน ตรงนี้เป็นอสงไขยฟอร์มกอครับอสงไขยฟอร์มกอใครชอบไม้อ่าแบบว่า ฟอร์มกอสวยๆเนาะใบดกๆแบบนี้อันนี้คือปลูกรวมนะครับพี่สองต้นในกระถางนะอสงไขยนี่คือแบบ นี่แล้วคือหน้าชมพูมาชัดเจนแล้ว หน้าชมพู สวยหวานมาชัดเจนแล้วจ้ะอสงไขยฟอร์มกอสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วครับสามร้อยบาท ส่งฟรีจ้ะอสงไขยฟอร์มกอหน้าสวยๆแบบนี้ครับพี่ นี่ชมพู แจ่มๆเลยฟอร์มกอสองต้นนะครับอ่ะให้ดู ให้ดูตรงโคนหน่อย สองต้นในกระถาง สามร้อยบาทส่งฟรีจ้ะอสงไขยอสงไขย นี่ หน้าเข้มๆแล้วก็มีต้นนี้นะพี่ นี่หน้าสวยๆเนาะอสงไขย หน้าชมพูสวยเข้มปัด สามร้อยบาทส่งฟรีจ้าสองต้นในกระถางต้นนี้ก็เด็ด ต้นนี้ก็เด็ดนี่ต้นนี้ก็เด็ดครับพี่ นี่ หน้าชมพูสวยหวานเลย นี่ อสงไขยฟอร์มกอสามร้อยบาทส่งฟรีจ้า ไปครับไปตู้ถัดไปกันครับพี่ตู้ถัดไปตู้ถัดไป ตู้นี้มีอ่า เทพสายลุงเทพสายลุงหน้าสวยครับพี่หน้าทองเลย นี่หน้าแดงทองมาแบบนี้เลยสวยๆเทพสายรุ้ง กระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วต้นนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับผมเทพสายรุ้งสองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีจ้าส่งฟรีจ้านี่ สวยๆครับพี่ เทพสายรุ้ง หน้าทองหน้าทองแล้วก็ต้นนี้ก็สวยครับพี่ต้นนี้ก็สวย นี่ต้นนี้ อันนี้หน้าชมพู นี่ออกหน้าชมพูนี่ เทพสายรุ้งสองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันครับพี่ส่งฟรีจ้ะอันนี้ออกชมพูเนาะ ออกขาวชมพูสวยๆครับพี่ ลายเขาเรียกว่าอ่าด่างวากิวด่างวากิวเออมีแบบ ชมพูตัดเขียวชมพูตัดเขียว ต้นนี้ฟอร์มสวยครับพี่กระถางหกนิ้วเช่นกันสองร้อยห้าสิบบาทเทพสายลุงจ้ะ อย่างนั้นพี่มองมองอยู่มองอยู่ขึ้นอะไรให้ดีขึ้นอะไรให้ดีมองอยู่มองอยู่ มานี่มานี่ล้อมเพชรไหมหน้าแผงต้นนี้สวยเดี๋ยวนะเด็ดก่อนพี่เด็ดลูกคนละแม่ก่อนเด็ดลูกคนละแม่ <laughs> อ่ะต้นนี้นี่หน้าแผงสวยครับพี่ มณีล้อมเพชรมณีล้อมเพชรหน้าแผงสวย นี่สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะ หน้าแผงหน้าแผงหน้าแผง มณีล้อมเพชร ชมพูใบใหม่เปิดเหลืองทองจ้ะ สามร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีกระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชรหน้าแผง อ่ะด้านนี้ พรึบ เปิดขึ้นมา สีกาญจนาภิเษกครับพี่นี่หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่กระถาง อ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วอ่ะผมยกให้ดูเนี่ย กระถางหกไซส์ใหญ่ครับพี่ ต้นใหญ่หนึ่งพันบาทจ้ะไม้แยกหน่อสีกาญจนาภิเษกหน้าชมพูสวยหวานแบบนี้นะครับผม นี่ไม้หน่อไม้หน่อ ไม้หน่อหน้าสวยๆสีกาญจนาภิเษก เขาเรียกกันเจนสองแล้วพี่เพราะว่าเจนหนึ่งมันจะออกสีออกน้ำตาลดำเนาะมันจะออกน้ำตาลทึบๆมันจะไม่สวยอันนี้ออกแบบชมพู ชมพูแบบเข้มๆหวานๆเลย ขาวๆนี่คือเม็ดสีนะพี่เนาะเม็ดสีเริ่มมาแล้วนี่ขาวๆนี่คือเม็ดสี เม็ดสีสวย ด้านนี้โอ้ยลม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  ลมแรงลมแรง รึบ อะสงไขยอะสงไขยอันนี้คือไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่หน้าอ่ะดูหน้าแม่ก่อนดูหน้าแม่ก่อนเนาะ นี่เม็ดชมพูสวยเข้มๆเลยเดี๋ยวให้ดูหน้าลูกครับพี่มีหน่อมีหน่อมีหน่อต้นนี้ ต้นนี้มีหน่อจากกระถางหกนิ้วอสงไขยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี่มีทั้งหมด หนึ่งหน่อ สองหน่อครับพี่แล้วก็หน่อที่สามกำลังแทงขึ้นมาจ้ะ หน่อขึ้นไกลตัวอยู่นะนี่หน่อนี้ขึ้นไกลตัวเลยหน่อนี้ขึ้นไกลตัวมีสามหน่อครับพี่ สามหน่ออสงไขย ห้าร้อยบาทส่งฟรีจ้ะกระถางหกนิ้ว นี่ อสงไขย ไม้อายุปีครับพี่มีหน่อแล้วสามหน่อแบบนี้เลยคุ้มๆจ้ะถ้าใครไม่เอาไปแยกหน่อก็เลี้ยงลงฟอร์มกอเนาะไปอัพกระถางหน่อยลงกระถางสิบไปเลย ลงกระถางสิบใหญ่ๆไปเลยครับพี่ ปล่อยหน่อเขาโต ให้แบบว่าใหญ่เท่าแม่แบบนี้บอกเลยว่าใบดกใบแน่นมากอสงไขย สวยๆจะห้าร้อยบาทไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เนาะต้นนี้นะเมืองนนท์ใหญ่กระถางแปดนิ้วครับ กระถางแปดนิ้วหน้าชมพูทอง สวยๆ นี่จ้าณเมืองนนท์ เดี๋ยวไล่ใบให้ดูก่อนนะพี่เนาะ ต้นใหญ่ใบใหญ่นี่ใบนี้เปิดหน้าทองเอามือสอดใหญ่มากครับพี่ กระถางแปดนิ้วณเมืองนนท์ใหญ่ หนึ่งพันบาทครับพี่ส่งฟรีไปเลยหนึ่งพันบาทส่งฟรีกระถางแปดนิ้วไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ณเมืองนนท์ ต้นเดียว อ่าอย่าบอกว่าเต็มถาดพี่ล้นถาดล้นถาดแล้วก็วางอยู่กับอ่าสาวนครชัยศรีนะครับอันนี้ถาดครึ่ง <laughs> ใหญ่จริงแต่อันนี้มีหน่อแล้วอ่ะดูเดี๋ยวดูหน้าน้ำเมืองนนท์ก่อนเนาะ หนึ่งพันบาทครับพี่กระถางแปดนิ้วส่งฟรีเด้อ สาวนครชัยศรี มา นี่ครับพี่อ่าหน้าแม่เนาะหน้าแม่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้าหน่อหน้าลูกเขานี่หน้าแม่ ใบใหญ่มากมิดฝ่ามือ นี่ใบแม่นะครับพี่ชมพูฮับครึ่งเลยเนาะแล้วก็ใบหน่อครับพี่ต้นหน่อเนาะต้นหน่อมีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อโหพี่ดูใบหน่อ ที่ม้วนไอ้หลอดที่ม้วนอยู่นะพี่ ชมพูเข้มปัดเลย ต้นหน่อนี่สวยๆหนึ่งพันบาทส่งฟรีครับพี่ สาวนครชัยศรีไซส์ใหญ่พร้อมหน่อกระถางแปดนิ้ว ความใหญ่คือหนึ่งถาดครึ่ง ใหญ่ล้นแล้วถาดเดียวเอาไม่อยู่แล้วพี่ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากหนึ่งพันบาทส่งฟรีจ้ะ สาวนครชัยศรีอ่ะปิดก่อนเดี๋ยวไปตู้ข้างๆกัน ต้นนี้ไม้ใหม่ก็หน่อยไม้ใหม่ก็หน่อยจะด่างออกอ่า ชมพูชมพูทองชมพูทองละเลื่อนละเลื่อนในทองแบบว่า อ่าจะบอกยังไงดีอะ ทองแล้วก็ออกเขียวออกเขียวเรมอนเขียวเลมอนด่างชมพู เขียวเรมอนแล้วก็จริงๆอ่ะเขาด่างทองเหลืองทองเข้มเลยนะพี่แต่คือเจอหนาวเนาะ เจอเจอกระทบหนาวไปหน่อย สีเหลืองทองก็อาจจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ลิ้นรัวไปไหนเนี่ย อ่ะทองล้นฟ้ากระถางห้านิ้วครับพี่ทองล้นฟ้าทองล้นฟ้าต้นนี้เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทส่งฟรีจ้ะทองล้นฟ้าทองล้นฟ้า นี่ ต้นนี้ส่วนต้นนี้รัตนรุ่งเรืองหน้าสวยจ้ะกระถางหกนิ้ว นี่ใบล่าสุดใบนี้ครับพี่ เป็นไง อย่างสวยต้องบอกว่าอย่างสวยยังสวยยังสวยรัตนรุ่งเรือง สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ส่งฟรีสามร้อยห้าสิบส่งฟรีกระถางหกนิ้ว หน้ายังสวยหน้ายังสวย รัตนรุ่งเรืองอ่ะไม้ใหม่กันหน่อยต้นนี้มีชื่อเรียบร้อยครับพี่มีชื่อเรียบร้อยจดชื่อเรียบร้อยแล้ว ไม้ต้นนี้ชื่อว่าทองศิลานะครับทองศิลากระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว หน้าเหลืองทองสวยแบบนี้เลยเม็ดเริ่มมาแล้วพี่เขาจะมีเม็ด อ่าเม็ดชมพูเนาะเม็ดชมพู นี่กัดเม็ดชมพูมาสวยๆทองศิลากระถาง ห้าจุดห้า เอามือแตะนะพี่นี่ต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาททองศิลาเหลืองทองสวยๆครับ ไม้เหลืองทองสวยๆ ทองศิลากับไม้ใหม่ต้นนี้ สบายจันทร์สบายจันทร์ใบหอกครับพี่เอาสิใบหอกมาแรงปีนี้ จัดไปต้นนี้กระถางห้านิ้วสบายจันทร์ นี่ ตอนโตสวยมากเด้อพี่ ตอนโตสวยมากใบหอกใบนี้ด่าง ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงนี่เหลืองสวยฮาร์ปครึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมสบายจันทร์ ไม้ใหม่ไม้แรสวยแจ่มมา ต้นนี้พรึบ เมืองนครชุมครับสวยๆเลยป้ายสวยๆหน้าเข้มๆครับพี่หน้าเข้มๆสวยๆกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้ว ฟอร์มนี้ฟอร์มกำลังสวยเลยด้านข้างจ้ะ สามร้อยบาทส่งฟรีครับผมเมืองนครชุม เมืองนครชุมสวยๆสามร้อยบาทส่งฟรีส่งฟรีจ้ะ ส่วนต้นนี้พญามุจลินเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูนะครับแป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวเริ่มก่อนอ่ะ กัดสีมาแล้วเด้อกัดสีมาแล้วเด้อนี่พญามุจลินครับพี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่ ชมพูสวยๆมาแล้วจ้ะชมพูสวยๆมาแล้วพญามุจลิน กระถางหกนิ้วจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทครับส่งให้ฟรีครับผมสามร้อยห้าสิบบาท นี่โปรพิเศษพิเศษปีใหม่ส่งฟรีส่งฟรีจ้ะ พญามุจลิน คือถ้าชมพูแบบนี้มาแล้วนะพี่ใบใหม่เขาจะยิ่งชมพูออกมาเรื่อยๆนะจนชมพูหมดทั้งใบนะพี่แล้วก็กลายเป็นฟอร์มกอฟอร์มกอแบบว่าชมพูทุกใบ ทั้งใบทั้งต้นเลยบอกเลยว่าสวยมากพญามุจลินจ้ะ สามร้อยห้าสิบ ส่งฟรี อายุไม้ไซส์นี้นะพี่ห้าถึงหกเดือนแล้วกว่าจะกัดแบบนี้เนาะเริ่มกัดแบบนี้ นี่ สามร้อยห้าสิบส่งฟรีพญามุจลินจ้ะอ่ามีตรงนี้อีกสักนิดนึงปิดท้ายนะพี่สวยๆพรเจ้าสัวแล้วผมเห็นพรเจ้าสัวหน้าเหลือง หน้าเหลืองสวยเลยนะ อ่ะ ตรงนี้จ้ะ พรเจ้าสัวพรเจ้าสัวครับพี่ต้นนี้เลยต้นนี้เลยนี่ใบรองใบรองใบรองเหลืองทองสวยมาก มีแบบว่ามีชมพูหน้าชมพูด้วย ชมพูแล้วก็ใบนี้ใบล่าสุดนะครับ ออกเหลืองทองด่างออกเหลืองทอง นี่ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับกระถางหกนิ้ว พรเจ้าสัวสวยๆต้นใหญ่แบบนี้เลยสองร้อยห้าสิบส่งฟรีจ้าพรเจ้าสัว ต้นนี้ถือว่าหลากสีมากครับพี่ขาวชมพูเหลืองทองเนาะ สวยๆ อ่ะสนใจต้นไหนนะครับพี่กิ๊กกังได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีออเปอเรเตอร์สาวน้องก้อยสวยๆรับสายจ้าขอบคุณที่พี่ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมบอนสวยฝากไว้ด้วยดื้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ